สบายดีอ่าตอนนี้อ่ากำลังนั่พาทานผู้ชมน้อมาติดตามเบห àng, หริงห่างห่านผลิตภัณฑ์น้อว่างแสดงสินค้าอ่าหับใส่กองประชุมใหญ่น้อองค์คณะพระแข่งจัมพ์ซากครั้งที่8เนาะที่สมุทรสาครแข่งอ่าซึ่งว่ามีผลิตภัณฑ์ยังไงเนี่ยเข้ามาติดตามผับชมน่วก,กันเลยเนาะว่ามีห, àng, หา่างห่านยังไงแต่ว่าตอนนี้เพิ่อน กยังเป็นการก,ารก้าวเข็มเนาะเป็นการก,ารก้าวเข็มกาทารวางสแสดงกับหับใส่ของประชุมใหญ่เนาะเรือว่าการย่งางหางฮ่าก้าวเข็มยังประธานเป็นมือเปิดทางการเนาะเพรื่องว่าเป็นการหางหางฮ่ก้าวเข็มต่อทางของประชุมใหญ่เออริตรพันธ์วายเนะาะมาจากบ้านอะไรเนี่ยบ้านสนามใสบ้านสนามใสอยากสามาคมพัฒนกรรมแขวง โอ้อัน ah, นั ch ้นจักมื้อนี้วางวางแสดงจักมื้อนี้แต่มื้มือวานีอดวันที่30 3ลโอ้เจียนหอด30เนาะคา30,000อ30,000อืมอันนี้ใไม้ใยังเนาะใไม้อืม ใส่มองไม้คือกันเนาะก็ได้เนาะใส่มองไม้ใส่ยั่งก็ได้อันนี้ใช้สำหรับกระต่าของขวัญเนาะอันนี้อยู่สโมสรลักซี่มากนอยใหญ่เป็นว่างแสดงผลิตภัณฑ์ชิ้นขาอ่าในโอกาสเปิดกองประชุมใหญ่ครั้งที่แปดองค์คณะผักแข่งอ๋อเนี่ยยัง บางบางมอ้งนี่นนนมี่นี่นีลายผลิตภัณฑ์เลยมันมีฝนกระตกสแป๊ดสินสินมาแต่ทางไหนนี่ไะแม่ ส,สินสะพายโอกกยสินสะพายกันหน่อยสินสินตำ,อนตำของบ้านเขาเองเนาะเออเออเนี่ยเขาเพจยยังไงเพียดใหม่สบายดีเพจขอบหูเน,ะนาะเอือยู่ไซส์นี่ะนักกรมมกรมแข่งครัเนาะ Ờ, ngạc, ngạc. Ngạc đó? Ừ. Nó, lọ đó. Nó lọ bằng thằng này con mì sáng nè này, này Có phía nhắn này โอ้เป็นพาอะไรพาเข้ามาแห่พันข้อย kh ังเปิดถนเอออยู่ทางใดเนี่ยบ่โอ้ยู่ศูนย์หัตถกรรมยังนี่บ่เออเป็นมาเนี่ยเนาะส่วนลายเ้าเอามาแต่ใส่นี่ผลิตนี่โอ้มาจากเวียงจันทร์ไง เป็นของที่ระลึกเนาะมีอีกสักหน่ยผลิตภัณฑ์แทนแพ้กระเป๋าอีย่างอีกเสือเสือกระมี่นเนาะปลาเซตุ้งฝายผลิตภัณฑ์ของเหล่าเขาเนาะขอขอบใจ เบิงผลิตภัณฑ์กษตรกรรมพักมามาต่ทั้งไหนนี่พักเนี่ยโ,โอ้ทั้งปักสองเนาะาน้่ยเซ็ตปักสองโลสิบสี่โลแปดโลหะะเบิงหัตถกรรมท่าน

นั่งกำลังกะเกียมเนาะยังบ่ทันสําเร็จมื้ออื่นเปิดเป็นทางการประเภทกาแฟหน่อยเนาะด้วยกาแฟเอปากซองไฮแลนด์ว่างจําหน่ายในฮอดจักมื้อนี่ก็30,000บาทเออ3มื้อเนาะผลิตภัณฑ์ส้มผลิตภัณฑ์กาแฟลาวเฮาเนาะ ยังกาแฟดาวเนาะสำหรับการรีวิวผลิตภัณฑ์น่าหางวางแสดงสินค้าหับใส่กลุ่มสุนัยกับสี่ขอโจทย์โลกเพียงตอนนี้ก่อนแต่ว่าพิธีเปิดยังเป็นทางการแก้ออยังสี่นำเสนอให้แก่บรรดาทางเด็กที่ตามหับชมต่อไปเนาะอ้าช่วนยในก็อย่าลืมกดไ like, ลค share, ก์กดแชร์เนาะกด subscribe หรือว่ากดติดตามเนาะเพื่อทางเจ้าบาาา้านในการติดตามหับชมคลิปข่าวพ่อในครั้งต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหนะ้าสบายดี